สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกนันท์ก้านทอง คณะศึกษาศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอมรเทพวรรณโนคณะศึกษาศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีการทดลองกระป๋องตั้งเอียงนะคะ คุณอมรเทพคะคุณคิดว่ากระป๋องจะสามารถตั้งเอียง 45 องศาได้หรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าคงไม่น่าได้ครับ เพราะว่าถ้ากระป๋องเอียงมันจะทำให้ล้ม แบบนี้ครับ
ค่ะ เราจะมาลองทดลองกันดูนะคะ ว่าสิ่งที่คุณอมรเทพพูดไปเนี่ย จะเป็นจริงหรือเปล่านะคะ ค่ะ อุปกรณ์การทดลองของเรานะคะ ก็จะมีกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็บีกเกอร์ค่ะ ค่ะ เรามาลองทดลองกัน กระป๋องแรกนะคะ เป็นกระป๋องที่ไม่มีน้ำอยู่เลยนะคะ เรามาลองตั้ง 45 องศาดูนะคะ ค่ะ กระป๋องที่2นะคะ เป็นกระป๋องที่มีน้ำเกือบเต็มนะคะ เรามาเอียง 45 องศาดูนะคะ ว่าจะสามารถตั้งได้ไหม ค่ะ แล้วก็กระป๋องสุดท้ายนะคะ เราจะทำการเติมน้ำในปริมาณ 100 มิลลิลิตรนะคะ ทำไมเราจะต้องเติมน้ำ 100 มิลลิลิตรนะคะ เพราะว่าถ้าเราเติมน้ำน้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ไม่ถึงจุดศูนย์ถ่วงของวัตถุนะคะ แต่ถ้าเราเติมน้ำมากเกินไปก็จะทำให้ล้มเหมือนกระป๋องที่2นะคะ ซึ่งปริมาณนี้เป็นปริมาณที่กำลังพอดีนะคะ แล้วเรามาเอียง 45 องศานะคะ ว่าจะสามารถตั้งได้ไหม ค่ะ จากการทดลองนะคะ จะพบว่าวัตถุเนี่ยจะสามารถตั้งได้นะคะ ต้องมีจุดศูนย์ถ่วงค่ะ หรือว่าจุดรวมของน้ำหนักของวัตถุนะคะ ซึ่งจุดศูนย์ถ่วงจะของวัตถุนะคะ จากกรณีกระป๋องน้ำเปล่ากับกระป๋องน้ำเกือบเต็มนะคะ จุดศูนย์ถ่วงของวัตถุนะคะ จะอยู่บริเวณกึ่งกลางของกระป๋องนะคะ ซึ่งถ้าเราทำการเอียง 45 องศานะคะ จุดศูนย์ถ่วงนะคะ จะไม่อยู่ในแนวเดียวกับฐานนะคะ จะอยู่นอกฐานออกไปนะคะ จึงทำให้วัตถุล้มนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเป็นกระป๋องที่ใส่น้ำปริมาณพอดีจะเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับสำหรับกระป๋องที่ใส่น้ำในปริมาณที่พอดีนะครับ คือถ้าเมื่อเราใส่น้ำลงไปในกระป๋องเป็นปริมาณที่พอดีนะครับ จะทำให้จุดศูนย์ถ่วงของวัตถุนะครับเลื่อนมาอยู่ตรงใกล้กับฐานของกระป๋องนะครับจึงทำให้กระป๋องไม่ล้ม แม้จะอยู่ในแนวเอียงนะครับ เช่น เราจะเห็นได้จากวัตถุที่เราพบในชีวิตประจำวันก็ตุ๊กตาล้มลุกนะครับ เพราะว่าวัตถุมีจุดศูนย์ถ่วงอยู่นั่นเองนะครับ สรุปนะครับ จุดศูนย์ถ่วงก็คือ จุดที่เสมือนเป็นจุดรวมของน้ำหนักของวัตถุนะครับ วัตถุจะตั้งอยู่ได้นั้น ต้องมีจุดศูนย์ถ่วงอยู่ในแนวเดียวกับฐานและแนวระนาบครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มารู้จักกับจุดศูนย์ถ่วงพอสมควรนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ